ของ บรรยากาศนะครับนะหลายๆคนก็ คงจะเห็นอากาศนะครับ ในช่วง 3-4 วันมานี้นะ ก็คืออากาศมันจะค่อนข้างหนาวนะฮะค่อนข้างหนาว ค่อนข้างที่จะ บอกได้เลยว่ามันเป็นอากาศที่ นะ มันหนาวมากนะหนาว ช่วงเช้าเนี่ย 2-3 วันมาเนี่ยหลายๆคนก็จะรับทราบ ได้ดี อากาศมันเย็นมากนะฮะอากาศมันเย็นมาก แต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ผม นะรับรู้ได้ก็คือเรื่องของ เมื่ออากาศมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย คนรอบๆบ้านนะครับนะคนรอบๆบ้านในตำบลใกล้เคียงเนี่ย นะฮะ คนสูงอายุนะหลายๆคนก็รู้สึกเจ็บป่วยนะฮะแล้วก็ จะมีการ เรียกว่าหล่นไปตามอายุไขหรือว่า เสียชีวิตบ้างนะฮะ ก็อยากบอกกับทุกๆคนนะฮะให้ ดูแล สุขภาพ ของตัวเราด้วยนะฮะ อย่าปล่อยปละละเลยนะอย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าเราจะไปค้าขาย ไม่ว่าเราจะไป ทำงานที่ใช้แรงกาย นะหรือเป็นลูกจ้าง หรือทำกิจการส่วนตัวเป็นเจ้าของร้านค้า หรือนะเราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นนักธุรกิจ หรือเป็นนักลงทุนก็แล้วแต่ เราต้องดูแลนะครับเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะอย่าปล่อยปละละเลยนะอย่าปล่อยปละละเลยว่าสุขภาพนะ <laughs> ทำยังไงก็ได้นะสุขภาพนะไม่ได้นะฮะไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ อยากบอกกับทุกคนแหละครับว่าสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆผมคนหนึ่งนะฮะที่จะคอยดูแลในเรื่องของ ด้านสุขภาพนะฮะก็คือ เราต้องทำยังไงก็ได้นะฮะให้เรา มีร่างกาย ที่แข็งแรง มีสุขภาพ ทุกสัดส่วน ในร่างกายนะแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็รวมถึง ภาวะจิตใจของเราด้วยนะฮะให้มันแข็งแรง ภาวะจิตใจเนี่ยมันแข็งแรงได้ด้วยการที่ หลายหลายอย่างนะฮะ เพราะว่าร่างกายของเราจะแข็งแรงเนี่ย ได้ด้วยการออกกำลังกายทำงานหนักแต่จิตใจเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราต้องออกกำลังกายแล้วจิตใจเราจะแข็งแรง ไม่ใช่ จิตใจของเราเนี่ยมันจะแข็งแรงได้ด้วยการที่เรา จะคิด นะครับ แต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องบวกๆแต่มันก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะมันก็จะเกิดจากการที่เราต้องสั่งสมบุญนะสั่งสมซึ่งบุญด้วยนะหลายคนบอกว่าทำไมนะซื้อหวยก็ไม่ถูกใช่ไหม <laughs> เป็นไหมฮะเป็นไหมนะซื้อหวยก็ไม่ถูกนะทำอะไรก็ไม่โชคดีนะมันเกิดจากการที่เราเนี่ย ไม่ได้สั่งสมซึ่งบุญมานะสำคัญสุดก็คือการสั่งสมซึ่งบุญผมได้ คุยนะครับได้มีโอกาสคุยกับหลายๆท่านนะครับนะที่ได้ไปบวชนะครับแล้วก็ได้สวดมนต์ใน เรื่องของ หลวงปู่ดูนะครับนะ เรียกว่า หรือ สวดในหลายๆหลายๆวัดหลายๆที่นะครับนะที่เขานับถือกันบางคนก็ภาวนาสัมมาอรหังนะฮะหรือยุบหนอพองหนอหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นนะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนเป็นเหตุปัจจัยนะบางคนก็ตื่นมาใส่บาตรนะสวดมนต์ไหว้พระ อันนี้ก็ดีนะครับเรียกว่าทำให้จิตใจเราเนี่ยเข้มแข็งแต่สิ่งหนึ่งเลยนะฮะเขาเรียกว่าการสั่งสมบุญเนี่ยมันทำได้หลายวิธี นะฮะมันทำได้หลายวิธีวิธีที่หนึ่งนะฮะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เขาเรียกการเข้าวัดปฏิบัติธรรม นะเข้าวัดและปฏิบัติธรรมก็คือเข้าวัดฟังธรรมนะถือศีลห้า ถือศีลห้าถือศีลแปดนะครับนะรักษาศีลอุโบสถรักษาศีลห้าอย่างเงี้ยฮะมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เราเนี่ยสามารถที่จะทำได้เรียกว่าชำระจิตใจให้เราเนี่ยสงบและ ดีนะแล้วบางคนก็ มีโอกาสก็ไปนั่งสมาธินะ ปฏิวัติปฏิบัติเหมือนกิจของสงฆ์อย่างเงี้ยครับนะบางคนก็ไปมีโอกาสได้ไปบวชพระซ้ำ รอบสองบ้างหรือคนไปบวช เป็นสมณชีพราหมณ์นะครับหรือเป็นแม่ชีถือศีลอุโบสถนะก็มีทำให้ร่างกายหรือจิตใจเราเนี่ยแข็งแรงพอสึกออกมาเนี่ยเรามีพละกำลังนะครับในการ สร้างงานได้มากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งนะผมอยากบอกกับเพื่อนๆว่าสิ่งหนึ่งเลยที่จะทำให้ พวกเรานะครับในเราชาว พุทธที่ได้ มีการ เรียกว่าสั่งสมบุญอีกทางหนึ่งก็คือเรื่องของ การสร้างนะครับนะถาวรวัตถุทำไมณยุคปัจจุบันเนี่ยนะมันจิตใจเราเนี่ยมันตามวัตถุนิยมไม่ได้ก็เพราะว่าวัตถุนิยมเนี่ยมันทำให้จิตใจของเราเนี่ยฟุ้งเฟ้อไปตามภาวะนะครับนะเขาเรียกการที่เราต้องตามโลกนะฮะยุคปัจจุบันนี้ นะเราก็สามารถทำเข้าวัดปฏิบัติธรรมได้นะครับก็ได้บุญแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับนะการสร้างเขาบอกว่าการสร้าง วัดนะครับนะการเรียกว่าการได้บูรณะปฏิสังขรณ์นะวัดวาอาราม ต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ได้มีในเรื่องของ บุญนะครับสั่งสมซึ่งบุญมาเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนะฮะก็คือการสั่งสมบุญในการเข้าไปสร้างนะครับนะปฏิสังขรณ์ เรามีน้อยนะครับแล้วก็สร้างตามกำลังศรัทธาของเราใครมีมากนะก็สามารถที่จะสร้างมากได้นะมีตอนนี้นะครับนะหลายๆวัดนะครับนะก็สร้างมณฑปบ้างสร้างพระอุโบสถบ้าง สร้างกำแพงสร้างกุฏิสงฆ์บางท่านบางวัดก็กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียน บูรณะนะครับนะโรงเรียนพระปริยัติ บูรณะโบสถ์บูรณะ กุฏินะมีหลายวัดนะครับที่ทำกันอยู่นะผมก็รู้สึกอนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนด้วยนะเราก็ในฐานะนะพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็อยากฝากนะใน เรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะเรียกว่าเราสั่งสมได้ทุกอย่าง <laughs> หลายคนก็สั่งสมเรื่องอะไรครับสั่งสมเรื่องของ เรียกว่าสั่งสมเรื่องของอายุ สั่งสมเรื่องของไขมันสั่งสมเรื่องของนู่นนี่สั่งสมได้หมดครับแต่สิ่งเหล่านั้นนะครับนะไม่จำเป็นมันก็ถึงอยู่แล้วฉะนั้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าละเลยนะครับ ไม่ว่าชาวพุทธนะครับหรือว่า เป็นศาสนานะครับนะในศาสนาต่างๆนะก็คืออยู่ที่ ทุกๆศาสนาเขาจะแนะนำในการสั่งสมซึ่งบุญบารมีนะในชาวพุทธเนี่ยของเราเนี่ยก็การสร้างการสั่งสมซึ่งบุญนะครับนะซึ่งบุญเนี่ยก็มีหลายวิธีด้วยกันไม่ว่าวิธีที่ผมกล่าวไว้แล้วนะครับนะจนถึงวิธีการสร้างแต่ว่าทำไมหลายวัดนะหลายคนก็บอกว่าโอ้ยจะสร้างไปไหนมากมายนะครับนะกุฏิสงฆ์มั่ง โบสถ์บ้างปัจจุบันนี่ไม่มีพระอยู่ไม่คือนั่นเป็นความคิดนะครับเป็นความคิดที่ต่างคนก็ต่างคิดแต่เชื่อเถอะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะลงพระพุทธศาสนานะครับในให้สืบทอดต่อไปได้เนี่ย สมัยโบราณนะครับนะก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะครับนะเป็นข้อคิดนะให้พวกเราเนี่ยชาวพุทธเนี่ยได้มีโอกาสนะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับเป็นอยากเป็นสะพานบุญนะให้กับทุกๆคนนะครับนะได้มีโอกาสได้สร้างนะครับสร้างบุญกันในเรื่องของสร้างถาวรวัตถุให้ยั่งยืนอยู่นะคู่วัดนะก็จะมีการ ทำบุญหลายๆอย่างนะแต่วันนี้ผมจะยังไม่กล่าวถึงนะฮะก็อยากบอกกับทุกๆคนนะครับนะฝากทุกคนด้วยนะคิดถึงอยู่เสมอนะแต่ไม่ได้ลงไลฟ์ไม่ได้ลง ใน YouTube มานานนะวันนี้ขอทำเรื่องราวเหล่านี้นะให้เป็นกิจวัตรนะให้เป็นกิจการในส่วนหนึ่งก่อนนะครับก็อยากบอกกับทุกคนนะครับนะครั้งต่อไปเนี่ยผมจะ นำภาพนะครับหลายๆอย่างมา ตัดต่อเติมให้หลายๆคนได้เห็นนะว่าผมจะทำอะไรบ้างนะก็ฝากไว้นะในคลิปหน้านะครับคลิปนี้